สวัสดีค่ะ ร้าน Make Race Shop นะคะ วันนี้ขอรีวิวสินค้าค่ะ กับรถ Benz W124 นะคะ อันนี้ติดตั้งเป็นระบบ Push Start Keyless นะคะ ตัวนี้เป็นรีโมทนะคะ ถือรีโมทเดินเข้าใกล้รถนะคะ รถจะทำการคลายล็อกให้เองอัตโนมัติค่ะ แล้วก็เวลาเดินถือห่างออกจากรถนะคะ รถจะทำการล็อกให้เองอัตโนมัติค่ะ สังเกตที่ไฟฉุกเฉินเตือนนะคะ ตอนนี้รถก็ล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่สามารถเปิดรถได้ทุกประตูเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะถือไปใกล้ตัวรถกันค่ะ ตอนนี้รถก็ทำการคลายล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทำการสตาร์ทเครื่องด้วยตัวรีโมทกันนะคะ เรากดปุ่มค้างไว้เลยค่ะ ตอนนี้รถก็สตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในขณะที่ตัวรถสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ รถก็ยังคงล็อกอยู่นะคะ ก็ยังสามารถดับเครื่องด้วยตัวรีโมทได้ด้วยนะคะ นอกจากระบบออโต้นะคะ เราก็ยังสามารถเปลี่ยนระบบเป็น manual ได้ค่ะ กดล็อกคลายล็อกที่ตัวรีโมทก็ได้ค่ะ จะกดล็อกหรือว่าจะกดคลายล็อกก็ได้เหมือนกันค่ะ ในขณะที่รถยังล็อกอยู่นะคะ ตัวปุ่มสตาร์ทก็ไม่ทำงานค่ะ ไม่สามารถกดสตาร์ทได้ค่ะ เอาเราทำปุ่มสตาร์ทไว้ตรงนี้นะคะ ทำการสตาร์ทเครื่องด้วยปุ่มสตาร์ทนะคะด้วยการเหยียบเบรกค้างไว้ค่ะแล้วก็กดที่ปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งค่ะ โอเค ตอนนี้รถก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดับเครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมเลยนะคะเราเหยียบเบรกค้างไว้ค่ะแล้วก็กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง รถก็ทำการ ดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะสำหรับระบบ Push Start นะคะใช้งานง่ายมากเลยค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจก็ inbox มาได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ